สวัสดีครับ เรื่องเล่า EPOPARIS วันนี้ครับ ที่ห้องผู้โดยสารสนามบินแห่งหนึ่ง มีที่นั่งมากมาย แต่ว่าที่นั่งเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเต็มหมดแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีที่นั่งข้างๆผู้ชายคนหนึ่งว่างอยู่ที่หนึ่ง และผู้ชายคนนี้ก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ในระหว่างอ่านหนังสือพิมพ์ผู้ชายคนนี้ก็จะใช้สายตาแอบมองว่ามีใครเดินมานั่งที่นั่งว่างๆนี้ไหม พอมีใครมานั่งจะเดินมา เขาก็จะกางหนังสือพิมพ์ออก เพื่อแสดงอาณาเขตว่าที่นั่งนี้ไม่ว่างนะ ระหว่างที่เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นั้น เขาสังเกตได้ว่ามีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมุ่งหน้ามานั่งที่เขา เขาเลยกางสนามกางหนังสือพิมพ์ออก เพื่อแสดงว่าที่ตรงนั้นไม่ว่างแล้ว เขาเห็นเธอเป็นวัตถุ บนรถโดยสารรถเมล์คันหนึ่ง ไม่มีที่นั่งว่างเลย คนที่ขึ้นมาใหม่ จะต้องยืน เมื่อรถจอดมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นมา แล้วมายืนข้างๆ ที่นั่งผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ลังเลนิดนึงว่าเอ๊ะจะลุกดีไม่ลุกดี แล้วเขาก็ลุกขึ้นให้ผู้หญิงคนนี้นั่ง อย่าให้ความแปรเปลี่ยนของสังคมภายนอก มาทำให้เราต้องลังเล ที่จะเอื้อเฟื้อต่อผู้คนรอบข้างครับ เขามองเธอเป็นคน สวัสดีครับ